Welcome one and all สวัสดีค่ะ อยู่กับปอฝอนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางที่ใช้ดีมาก แต่เราเกือบลืมไปเลยว่าเราเคยมี คือด้วยความที่เราเองก็เป็นนักช็อปไง ก็ซื้อเครื่องสำอางค่อนข้างจะเยอะระดับหนึ่ง ก็เลยอาจจะมีเครื่องสำอางบางชิ้นที่มีการห่างหายกันไปในชีวิตอะไรเงี้ย เราก็เลยอยากจะพาน้องๆเหล่านั้นนะคะ กลับมา ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะคะ ว่าเครื่องสำอางเหล่านั้นจะมีอะไรบ้างก็ไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับรองพื้นนะคะ วันนี้เราจะมาใช้เป็นของ Fenty Beauty คือแต่ก่อนนะสิ่งนี้ก็เป็น everyday รองพื้นของเราเลยแต่คือตอนนั้นเราจะลงแค่แบบช่วงกลางหน้านิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย แล้วเอาจริงคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจู่ๆเราถึงแบบหยุดใช้มันไปอะคือมันดีมากเลยนะ เพียงแค่มันออกจะค่อนข้างตึบนิดนึงสำหรับใครที่เป็นสายแต่งหน้าธรรมชาติใสๆอะไรเงี้ย แต่คือเหมือนพอมี cushion มีรองพื้นใหม่ๆออกมาเยอะๆอะเราก็มีการแบบได้ลองของใหม่ต่างๆ นานา สิ่งนี้ก็เลยอาจจะหายเข้ากรุไปเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้กลับมาใช้มันอีก เราว่าถ้าใครผิวมันอะน่าจะชอบตัวนี้นะ คือตัวนี้แบบติดผิวมากเวอร์ เดี๋ยวตอนนี้มันอาจจะดูสว่างนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวผ่านไปแป๊บนึงอะพอรองพื้นมันเซ็ตตัวแล้วสีมันจะกลืนกับผิวไปเองสำหรับคอนซีลเลอร์คือเป็นตัวนี้เลยนะคะของ Milk Makeup คือตัวนี้เราก็ pre มาจากอเมริกา เพราะเห็นรีวิว influ ต่างประเทศเขาแบบว่าว้าวเหลือเกินว่าแบบเป็นคอนซีลเลอร์ที่ดีอะไรขนาดนั้น ก็เลยลอง pre มาแต่ว่าพอเราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันเนื้อค่อนข้างบางเบาอะแบบมันปกปิดน้อยไปนิดนึงสำหรับเราอะนะ แต่ถ้าวันไหนที่แบบว่าแต่งหน้าเบาๆ everyday look ใสๆ no makeup makeup อะไรเงี้ย ตัวนี้ก็เลิศอยู่นะ อันนี้เราจะขอมา contour จมูกด้วย Fenty นิดนึงนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ลืมนะคะใช้ทุกวัน ในส่วนของครีม blush เนี่ยเรามีเป็น You Heart Me ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ เรารู้สึกว่า โฟร์ ยู ทู เขาออกเครื่องสำอางใหม่มาบ่อยมาก คือเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้คือออกมาเมื่อไหร่มานานหรือยัง หรือตอนนี้มีขายอยู่ไหมเพราะจริงๆเราก็ตามเครื่องสำอาง โฟร์ ยู ทู ไม่ค่อยทันเท่าไหร่หรอก สิ่งนี้ก็เลยอาจจะเลือนหายไปตามกาลเวลา คราวนี้แป้งเนี่ยเราจะมาใช้เป็นของ Rimmel London นะคะ ตัวนี้ที่เป็น dupe กับ Charlotte Tilbury จริงๆ แป้งอันเนี้ยมันดีมากเลยนะ คือเซ็ตผิวได้แบบเนียนสวยมาก แต่เรารู้สึกว่า packaging เขาแบบกองแกงเวอร์ อย่างตัวฝาเนี่ยคือมันเป็นพลาสติกแบบเนี่ยมีรอยแตกแล้วด้วยอะเราก็เลยอาจจะไม่ได้หยิบตัวนี้มาใช้บ่อยเพราะรู้สึกว่าน้องเขาพร้อมจะแตกสลายได้ทุกเมื่อ ต่อไปที่เขียนคิ้วนะคะ เป็นตัวนี้ของ Cezanne คืออันเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เท่าไหร่ แต่ถ้าให้เราเดานะ คือคิดว่าตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆของเคส ซึ่งเป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นแบบในดวงใจของเราเลย แต่เคสอะจะมีความแบบสีแน่นกว่า เม็ดสีชัดกว่า
เราก็เลยอาจจะหยิบของเคสมาบ่อยเกินไปจนแบบเออลืมตัวนี้ไป
แล้วคือของเคสอะคือเขามีทุกอย่างให้เลยไงแบบแปรงกระจกมันก็ง่ายต่อการพกพาเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยคือมีแปรงเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่มีกระจกมาให้ เราก็เลยอาจจะชินกับการหยิบของเคสมาใช้มากกว่า นี่แต่เอาจริงตัวนี้ก็ pigment แน่นอยู่นะทำไมเราไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ก็ไม่รู้สำหรับอายแชโดว์เนี่ยมีความแบบว่าแอบเซอร์ไพรส์นิดนึง มันคือ Naked Cyber ค่ะทุกคน เอาจริง palette เนี้ยสีที่เราใช้อยู่จริงๆอะก็คือจะมีสีเนี้ยชมพูกับส้ม peach peach อ่อนๆ แค่นั้นอาจจะเป็นเพราะว่า palette นี้มันเน้นเป็น shimmer เยอะอะแล้วปกติเราแบบไม่ใช่คนที่แต่งตาใช้ shimmer เยอะอยู่แล้วนึกออกไหมบางทีก็เออ shimmer สีเดียวลงกลางเปลือกตาจบ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้หยิบ palette นี้มาใช้นะคะ แต่ว่า shimmer เขาสวยมากเลยนะ มันจะเป็นแบบ duochrome แบบว่าเออหันด้านนี้เป็น shimmer สีหนึ่งหันอีกด้านเป็น shimmer อีกสีหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วเราจะใช้เป็น shimmer สีอ่อนนะคะ มาลงกลางเปลือกตาสำหรับอายไลเนอร์เนี่ยคือเป็นของตัวนี้นะคะ Eclipse Super Slim Auto Long Liner คือเราอะลืมตัวนี้ไปเพราะว่าเรามาเจออายไลเนอร์ที่หัวมันเล็กกว่า เป็นของ Eclipse เหมือนกัน ตั้งแต่เราเจอรุ่นนี้คือเราก็ใช้แต่รุ่นนี้ไง ก็เลยอาจจะแบบเออหลงลืมน้องคนนี้ไป แต่สีอันนี้มันก็น่ารักนะ เป็นแบบว่าน้ำตาลอ่อนๆอะไรเงี้ย กรีดแล้วดูเป็นธรรมชาติดี อันนี้เราก็กรีดแค่แบบปลายหางตานิดหน่อยนะคะ ให้ตาดูชัดขึ้นเฉยๆ สำหรับมาสคาร่านะคะจะเป็นตัว Wet n Wild Collection Care Bear จริงๆมาสคาร่าตัวนี้แบบใช้ดีมากเลยนะ คือมันทำให้ขนตาหนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอะแต่เราอะไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ในช่องเพราะเรารู้สึกว่าคือมันเป็น limited edition ไง แล้วเผื่อแบบเอ้ยคนดูเห็นแล้วอยากได้ แต่มันหมดแล้วจะให้ซื้อที่ไหนก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ แต่มาสคาร่า Wet n Wild มันดีกว่าที่คิดมากๆเลยนะ ตอนแรกเราก็แบบว่าเออไม่ได้คาดหวังอะไรเนาะ แต่พอมาใช้จริงแล้วคือแบบเฮ้ยขนตาก็หนาอยู่นี่ ต่อไปมาเก็บกรอบหน้านะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราแบบไม่อยากจะให้อภัยตัวเองเลย มันคือ palette ของ Hourglass ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็น palette ด้วยหรือเปล่าแบบมันอันใหญ่ๆอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้พกไปไหนมาไหนแบบเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยคือพกทั้ง palette ก็คือกลัวแตกแต่ปัดออกมาแล้วมันสวยมากเลยนะ คือผิวจะดูแบบ glow ใส healthy สุด แล้วเราก็จะมาใช้ปัดแก้มอันนี้เลยนะคะ ผสมกันเลยสองสีคืออีกเหตุผลหนึ่งที่เราไม่ใช้อ่ะ คือเราอาจจะกลัวหมดหรือเปล่า แบบพอมันมาใน palette แบบเนี้ยคือหลุมนึงมันก็จะเล็กกว่าอันปกติอะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะหมดเร็วขึ้น แต่เอาจริงแบบต่อให้มาใน palette หลุมเล็กๆแบบเนี้ยชาตินี้ใช้ไม่หมดหรอก ปัดแก้มมีเป็นร้อย ต่อไปไฮไลท์เนี่ยคือเป็น สอง ตัวนี้เลยค่ะของ Wet n Wild จริงๆ อันเนี้ยคือเป็น everyday highlight ของเราเลยนะตอนเราอยู่อเมริกา แต่ไปไปมาๆคือเราแอบรู้สึกว่าเหมือนสีมันเข้มไปนิดนึงอะแบบบางทีถ้าเราหันอะไรเงี้ยมันจะมีมุมที่เห็นเป็นเส้นไฮไลท์เราก็เลยแบบเอ๊ะหรือสีนี้จะไม่ใช่สำหรับฉัน เราก็เลยลองไปสอยอีกสีหนึ่งมา ซึ่งอันนี้ก็คือขาวกว่าอันเนี้ยหนึ่ง step นะ แต่อันนี้ก็คือขาวไป ก็เลยกลายเป็นว่าแบบไม่ค่อยได้ใช้อันไหนเลย เพราะว่าอันนึงก็เข้มไป อันนึงก็สว่างไป แต่น้องเขาว่าแบบไม่เล่นนะจ๊ะ ดี สุดท้ายลิปสติกนะคะ เป็นตัวนี้ของ Stila สี Salina ซึ่งอันเนี้ยเป็นสีที่ไม่มีในไทยนะ คือเรา pre มาจากอเมริกา มันก็จะเป็นแบบอุ้ยสีพีชสดใสหนึ่งแล้วเนื้อเขาดีด้วยนะ คือค่อนข้างติดทนเลย แล้วก็ไม่เป็นคราบอะแต่ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าคนเราอะมันก็มีลิปสติกได้หลายแท่ง แล้วลิปสติกก็คือเป็นสิ่งที่ซื้อบ่อยเหลือเกินจนน้องคนนี้ก็เลยอาจจะมีความล้มหายตายจากกันไป แต่สิ่งนี้ก็คือเคยเป็น everyday lip ของเราเหมือนกัน สีแบบน่ารักมาก ต่อไปลิปกลอสอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ายังมีขายอยู่ไหมคะ ของ เอส ซี Lux สี That's Gold เป็นสีทองที่แบบทองจริงๆอะนี่ ปาดมาก็คือแกทองเลย เราก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ในแบบในชีวิตประจำวันเท่าไหร่ไงแต่สมมติถ้าเอ้ยไปเที่ยวปาร์ตี้อะไรเงี้ยสวย และนี่ก็เป็น finish look ของวันนี้นะคะ เอาจริงคือลุคนี้มันออกมาโอเคมากเลยนะ แล้วเครื่องสำอางที่ใช้ทั้งหมดเลยก็คือดีมาก ก็เผื่อใครมีน้องๆเหล่านี้ในคอลเลกชันนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้หยิบใช้มานานแล้วจนลืมน้องเขาไปก็ลองให้โอกาสน้องเขามาอีกสักครั้ง เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้แล้วก็ชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ